ที่จริงแล้วการเฮ็ดองุ่นปลอดสารนะครับ ก็บ่คำว่าเชิงปลอดสารนะครับ องุ่นที่บ่ใช้สารนะครับฆ่าแมลง บ่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ มันก็เฮ็ดบ่ยากนะครับเพื่อนๆ เพียงที่เราเอาใจใส่นะครับเพื่อนๆ นะครับ น้ำปูนแดงเคี้ยวหมากนะครับ ใส่พ่นทุก 3 ถึง 5 มื้อนะครับ แล้วก็น้ำส้มควันไม้นะครับ หมักกับเปลือกไข่นะครับ หมักเปลือกไข่ไว้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เราก็มาฉีดพ่นนะครับ ทุก 3 ถึง 5 มื้อนะครับ ก็จะซอยป้องกันเชื้อราไปในตัว ซอยป้องกันแมลง เพลี้ยไฟ ไรแดงต่างๆ นะครับ จะบ่มาใกล้นะครับ ถ้าเราป้องกันไว้ประจำนะครับ ดีกว่าเราไปแก้ไขตอนทีหลังนะครับ เราก็จะเอาเพิ่นอยู่นะครับ ปลูกองุ่นบ่ใช้ยาฆ่าแมลงก็เฮ็ดบ่ยากนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ ก็ลองนำวิธีของลุงเกษตรเฮ็ดนะครับ ไปเฮ็ดตามลุงเกษตรก็ได้นะครับ เพราะว่าลุงเกษตรก็มีประสบการณ์ จึงได้มาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งกันนะครับ เอาอยู่อยู่ครับ เพลี้ยไฟนะครับ น้ำปูนแดงเคี้ยวหมากนะครับ ลองไปพ่น ลองไปหมักนะครับ แล้วก็ลองใส่เบิ่งนะครับเพื่อนๆ ครับผม